สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้จะพามาชมเหรียญ สิบ บาทโลหะสองสีแล้วก็ เหรียญกาญจนาภิเษกนะครับ แล้วก็มีเหรียญพิเศษอีกหนึ่งเหรียญนะครับจะเป็นเหรียญ หนึ่งบาทรัชกาลที่สิบนะครับ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ ก็คือวันนี้นะครับจะพามาดูทั้งสองรัชกาลด้วยกันนะครับ รัชกาลที่เก้านะครับก็จะเป็นเหรียญนี้นะครับจะเป็นเหรียญพระเศียรใหญ่นะครับ นะครับ จะเป็นเหรียญพระเศียรใหญ่นะครับเพื่อนๆอันนี้จะเป็นบล็อกต่างประเทศนะครับผลิตที่ต่างประเทศนะครับ ส่วนเหรียญนี้นะครับจะเป็นเหรียญพระเศียรเล็กนะครับ เป็นบล็อกไทยนะครับผลิตที่ประเทศไทยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับครบรอบห้าสิบปีนะครับ ครองสิริราชสมบัติ นะครับด้านด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปของสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรนะครับส่วนด้านหลังก็จะเป็นตราสัญลักษณ์นะครับครองสิริราชครบ ห้าสิบ พรรษาห้าสิบปีนั่นเองนะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นรัชกาลที่เก้าเนาะนะครับรัชกาลที่เก้าเนี่ยนะครับด้านหน้าก็เป็นพระบรมรูปของสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตรเหมือนกันนะครับส่วนด้านหลังก็จะเป็นวัดอรุณนะครับ วัดอรุณวรมหาวิหารนะครับ และทีนี้นะครับเรามาดูนะครับรัชกาลที่สิบนะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญรัชกาลที่สิบนะครับปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ ราคาหนึ่งบาทนะครับตรงกลางนะครับก็จะเป็นตราสัญลักษณ์ประจำพระองค์นั่นเองนะครับส่วนด้านข้างนะครับมุมซ้ายมือนะครับ จะพิมพ์คำว่าประเทศไทยนะครับส่วนด้านขวานะครับด้านข้างนะครับจะพิมพ์คำว่าพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะด้านล่างระบุราคาหนึ่งบาทนะครับ เหรียญนี้มีความพิเศษนะครับมีความพิเศษยังไงนะครับมาดูกันนะครับเราพลิกมาดูด้านหลังนะครับ จะจะไม่ได้ปั๊มนะครับพระบรมรูปของรัชกาลที่สิบนะครับ ก็จะเห็นลางๆนะครับแต่จะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับก็จะมี มีบ้างนะครับแต่ลางๆนะครับเนาะ นะครับ เหรียญนี้นะครับมีความพิเศษมีราคานะครับเหรียญนี้นะครับและก็ไม่ได้มีการเจีย ไม่ได้มีการดัดแปลงใดๆนะครับ ไม่ได้มีการดัดแปลงใดๆนะครับสังเกตได้ตรงมุมนะครับมุมขอบนะครับ นะครับมุมขอบนี้นะครับ ก็ยังมีขอบเป็นลายจุดน้ำอยู่นะครับลายจุด นะครับ ถ้าเรา เอียงๆนะครับเอียงๆมาดูด้านขอบด้านข้างกับด้านข้างของเหรียญนะครับ ก็ยังมีลายของเฟืองจักรอยู่นะครับ เห็นไหมครับยังมีลายของเฟืองจักรนะครับขึ้นมาจนเต็มขอบนะครับ นะด้านข้างนี้จะไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่นะครับ แต่เหรียญหนึ่งบาทนี้จะมีเฟืองจักรรอบนะครับ นะฮะจะมีเฟืองจักรรอบนะครับไม่เหมือนเหรียญสิบบาทนะครับ ถ้าเป็นเหรียญสิบบาทเนี่ยจะมีเฟืองจักรสลับเรียบนะครับเห็นไหมครับ แตกต่างกันนะครับจะมีเฟืองจักรสลับเรียบ นะฮะ รอบเหรียญเลยนะครับแต่เหรียญหนึ่งบาทเนี่ยนะครับจะไม่มี สลับเรียบนะครับจะมีเฟืองจักรรอบเหรียญเลยนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ มีอยู่จริงนะครับเพื่อนๆไม่ใช่ไม่มีนะครับ เหรียญนี้ก็เกิดจากการปั๊มผิดพลาดนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะไม่มีการดัดแปลงใดๆนะครับ เพราะว่าการดัดแปลงนี้ก็จะผิดกฎหมายนะครับ จะผิดกฎหมาย ด้านหน้าเนี่ยด้านหลังเนี่ยครับด้านทางด้านก้อยเนี่ยก็จะมี ขอบนะครับ จะมีขอบนะครับรอบ นะครับรอบเหรียญเนี่ยนะครับยังสมบูรณ์อยู่เลยนะครับเพื่อนๆนะฮะจะมีความสมบูรณ์นะครับ และก็การปั๊มตราสัญลักษณ์ก็สมบูรณ์นะครับ รวมถึง การพิมพ์ต่างๆนะครับสมบูรณ์หมดนะครับแต่มาผิดปกติเฉพาะด้านหลังด้านเดียวนะครับเพื่อนๆด้านหลังเนี่ยนะครับ แต่ก็ยังมีนูนๆอยู่นะครับเป็นรูปตราสัญลักษณ์ก็ยังนูนๆอยู่แต่แต่ก็ไม่ไม่ชัดนะครับไม่ชัดเจนไม่เต็มรูปนะครับแต่ก็ยังมีนูนๆพอดูออกอยู่นะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้เป็นเงินเป็นทองนะครับเพื่อนๆเป็นเงินเป็นทองแน่นอนนะครับ มีราคาแน่นอนนะครับเหรียญนี้นะครับ
เหรียญที่ระลึก หนึ่งร้อยปี กรมการขนส่งทหารบก ที่มีความพิเศษ มีทางด้านก้อย ทั้งสองด้านในเหรียญเดียว เพื่อนๆคนไหนมี ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เป็นเงินเป็นทองแน่นอนครับ
เหรียญห้าบาทคิวโปนิเกิลสอดไส้ทองแดง ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเฉพาะปีนี้เท่านั้นนะครับเพื่อนๆใครมี เก็บสะสมเอาไว้นะครับ หรือใครมีติดต่อเข้ามาเลยนะครับเพื่อนๆเหรียญนี้มีราคา
เพื่อนๆคนไหนมีเหรียญห้าสิบสตังค์หรือเหรียญสองสลึง ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ ใครมีติดต่อมาเลยนะครับซื้อจริงจ่ายจริงเหรียญห้าสิบสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเท่านั้นครับเพื่อนๆ
เพื่อนๆคนไหนมีเหรียญห้าสิบสตังค์เหรียญกาญจนาภิเษกที่มีความพิเศษด้านพระเศียรกลับ ต้องเป็นด้านพระเศียรกลับแบบนี้เท่านั้นนะครับเพื่อนๆซื้อจริงจ่ายจริงติดต่อมาได้เลยครับ
เหรียญสิบบาทโลหะสองสี วาระที่ห้าสิบเจ็ดครบหนึ่งร้อยยี่สิบปีกรมบัญชีกลางเหรียญกระสาบโลหะสองสีสีขาวและสีทองราคาสิบบาทไม่ขัดเงาวงรอบนอกมีเฟืองจักรสลับเรียบขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางยี่สิบหกมิลลิเมตรลวดลายของเหรียญครับด้านหน้านะครับกลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทั้งสองพระองค์ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวาทั้งสองพระองค์ทรงฉลองพระองค์สากลภายในขอบเหรียญด้านขวามีข้อความว่ารัชกาลที่ห้าด้านซ้ายมีข้อความว่ารัชกาลที่เก้าด้านหลังของเหรียญนะครับกลางเหรียญมีรูปเครื่องหมายราชการของกรมบัญชีกลางภายในขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่าหนึ่งร้อยยี่สิบปีกรมบัญชีกลางเจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสามเบื้องล่างมีข้อความว่าประเทศไทยและข้อความบอกราคาว่าสิบบาทตามลำดับโดยมีจุดกลมขั้นระหว่างข้อความเบื้องบนกับเบื้องล่างทั้งสองข้างวันครบรอบวาระเจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสามวันที่ประกาศใช้ห้าเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่จำนวนการผลิตหนึ่งล้านเหรียญธนบัตรที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาแปดสิบพรรษาห้าธันวาคมสอง พันห้าร้อยห้าสิบ จัดพิมพ์เป็นชุด โดยไม่ตัดเป็นรายฉบับ จำนวนสามชนิดราคา ได้แก่ หนึ่งบาท ห้าบาท และสิบบาท เมื่อยกธนบัตรส่องดูกับแสงสว่างจะเห็นลายน้ำ รูปรัฐธรรมนูญประดิษฐานเหนือพานแว่นฟ้า อยู่ภายในวงกลมสีเหลืองอ่อนและแถบสีโลหะเทาในเนื้อกระดาษภายในมีคำว่าแปดสิบพรรษา ขนาดเล็กเรียงเป็นระยะเมื่อสังเกตธนบัตรภายใต้รังสีเหนือม่วง จะเห็นหมวดอักษรและเลขหมายซึ่งพิมพ์ด้วยหมึกพิมพ์พิเศษสีแดง เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเรืองแสง ลายมือชื่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง และผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย พิมพ์ด้วยหมึกพิมพ์พิเศษสีดำเปลี่ยนเป็นสีเขียววอร์มเหลืองเรืองแสง บริเวณลายน้ำจะปรากฏตัวเลขไทยแปดสิบเป็นสีเหลืองเรืองแสงและแถบสีโลหะเทาในเนื้อกระดาษเป็นสีเหลืองเรืองแสง ธนบัตรทุกฉบับมีเลขเก้านำหน้าหมวดอักษรไทย ทอธงหมายถึง พระมหากษัตริย์ ตามด้วยเลขหมายจำนวนเจ็ดหลัก ธนบัตรด้านหน้าประกอบไปด้วย พระบรมฉายาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นพระประธาน มีภาพพระครุฑพ่าอยู่ด้านบนตอนกลาง และภาพช้างไอลาพจน์สามเสียนอยู่ด้านล่างมุมขวาของธนบัตรทุกชนิดราคา โดยมีภาพการเสด็จออกสีหบัญชรณพระที่นั่ง สุทไธสวรรย์ปราสาท เนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม การเสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนคร โดยกระบวนพยุหยาตราสถลมาศในพระราชพิธีมหามงคลเนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเจริญพระชนมพรรษาครบสามรอบพนกษัตริย์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก และการเสด็จออกมหาสมาคมในพระราชพิธีฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี ณ พระที่นั่งอนันตสมาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า